สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาหาของอร่อยกันทานอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ และวันนี้เราก็มาสายสเต็กนะคะ และมาดูกันว่าร้านที่เราจะพาไปในวันนี้คือร้านแถวไหน ร้านอะไรนะคะ แล้วก็ทานอะไรกันบ้างนะคะ เราไปชมกันเลยจ้า และนี่นะคะเราก็มาถึงในร้านแล้ว นี่ก็เป็นรายการเมนูอาหารของทางร้านเขานะคะ ก็จะมีหลากหลาย มีของทานเล่น มีซุปนะคะ แล้วก็มีพวกสเต็ก สลัด ยำนะคะ มีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะก็ชมเมนูอื่นๆไปนะคะ ว่ามีอะไรน่าทานน่าสนใจบ้างนะคะ ซึ่งเมนูเขาก็เยอะมากๆเลยนะคะ มีแบบใครไม่อยากจะกินสเต็กเฉยๆ ก็มีแบบ เป็นเนื้อสเต็กกินกับข้าว ถ้าใครติดข้าวนะคะ ก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นลาย พวกสเต็กนะคะ ก็จะมีทั้งแบบเป็นเซต เป็นคู่นะคะ หรือจะเป็น ชิ้นเดี่ยวๆ เลือกได้ตามที่เราอยากทานกันเลยนะคะ ซึ่งเขาก็มีทั้งปลา มีเนื้อ มีหมู มีไส้กรอกอะไรเงี้ย มี หลากหลายมากๆเลย แต่ที่นี่นะคะ มีปลาย่างด้วย เออ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นปลาทอดกันเนาะ ปลาย่างหากินยากมากเลยนะคะ ซึ่งร้านนี้เขาก็มีเครื่องดื่มก็มีให้ได้ชิมได้ชมได้ทานกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้างนะคะเพื่อนๆ และก่อนที่อาหารจะมานะคะ เราก็ นำเครื่องดื่มที่เราสั่งประจำชาเขียวนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องกินสักหน่อยนะคะ ชิมว่าเขาใช้ได้ไหมชาเขียวโอเคเลยนะคะ ร้านก็ชื่อว่า บี โฟร์ อ่า Steak House นะคะเพื่อนๆ ก็ มาทานกันได้นะคะ ตอนนี้สเต็กมาแล้ว เป็นสเต็กเนื้อนะคะ ก็มาชิ้นโตๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ราคาอยู่ในประมาณที่กลางๆ ไม่แพงมาก แล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไปนะคะ ก็สมราคาจานเขาจานใหญ่มากๆ กินและอิ่มแน่ๆนะคะ มาพร้อมกับสลัดผัก ขนมปังปิ้งนะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟราย ส่วนเนื้อก็จะได้น้ำจิ้มสองแบบนะคะ และส่วน หมูนะคะ อันนี้ก็เป็นทีโบนนะคะ ก็มาเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นโตๆแบบนี้เลย นี่ ก็มาคล้ายๆกันค่ะ ก็มี น้ำเอวี่หรือเปล่า กินกับสเต็กนะคะ แล้วก็สลัดผัก ขนมปัง แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ วันนี้เราจะมากินแต่เนื้อๆนะคะ เฟรนช์ฟรายกับขนมปังให้คนอื่นเขากินไปนะคะเพื่อนๆ <laughs> เราเล่นนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่เรามาทานอาหารด้วยกันนะคะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า บี โฟร์ นะคะ อยู่แถวๆอ่างศิลา พญาสัจจา อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะ search หาข้อมูลร้านแล้วก็ตามมาทานมาชิมกันได้นะคะ ว่าถูกใจกันหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่ามีร้านอะไรที่น่าสนใจและอยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆก็มารับชมได้ที่ช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าหนิงจะพาเพื่อนๆไปกินไปชิมไปทานที่ไหน แล้วไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังแบ่งกันกิน สเต็กเนื้อนะคะ คือสั่งทีโบนมาก็จริง แต่ก็อยากกินเนื้อด้วยนะคะ ก็ถือว่าสมกับราคานะคะ เพราะว่าไม่ได้ชิ้นเล็กๆ แต่เป็นชิ้นใหญ่เลย กินจานเดียวคืออิ่มนะคะ และตอนแรกก็คิดว่าจะไม่อิ่ม แล้วก็สั่งมาอีกจาน เนื้อจานหนึ่ง อ่ะ หมูจานหนึ่ง แล้วเราก็สั่งไก่มา อันนี้เป็นเซตคู่นะคะ ก็มีไก่ชิ้นหนึ่ง ไส้กรอกชิ้นหนึ่งด้วยนะคะ แต่เกือบจะกินไม่หมดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากินไปกินมาเยอะมากๆเลย และราคาก็เริ่มต้นที่ร้อยนิดๆนะคะ อืม แต่ถ้าเป็นของกินเล่นอะไรเงี้ยก็เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ด แปดสิบ อะไรเงี้ย หรือเก้าเก้าอะไรเงี้ย สเต็กก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยนิดๆ ร้อยสิบกว่าอะไรเงี้ย ร้อยเก้าบาทอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นพวกไก่ อ่า พวกหมูพริกไทยดำอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ราคาไม่ ไม่แพงมาก แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะกินราคาแบบเนื้อดีๆเลย เขาก็มีให้เลือกนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหนุงหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ และหนิงจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไปกินไปชมที่ไหนอีกนะคะ บอกกันได้เลยถ้าใครอยากจะให้หนิงไปนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเสพอย่างเดียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย